วันนี้ต้องบอกว่าเป็น EP 1 ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในส่วนของช่อง YouTube ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ SET Zoom In มี O 3 ตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้ไหนๆเป็น EP แรกแล้วเนี่ย ก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาพูดถึงคำคำหนึ่งค่ะ ที่เราอาจจะบอกว่าโอ๊ยไปไหนมาไหนได้ยินตลอดเลยนั่นก็คือคำว่าเกษียณ คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะ แต่ว่าพอเวลาถามว่าเกษียณคืออะไร พร้อมหรือเปล่าคำถามหลากหลายมากเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งพร้อมไม่พร้อม ทำไมต้องไปรอเกษียณ ทำไมไม่ทำวันนี้ให้ดีก่อน วันนี้ล่ะค่ะ ก็จะพาคุณผู้ชมมานะคะ มาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่าน มาดูซิว่า เอ้า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะไปถึงวันที่เราก้าวเข้าสู่วัยเกษียณจริงๆ เราต้องรู้อะไรบ้าง และที่สำคัญก็คือ มันเป็นหลักเกณฑ์ตายตัวไหม ทุกคนต้องรู้แบบนี้ไหม หรือว่าเราจะเตรียมความพร้อมยังไง ไปจนถึงวันที่เกษียณได้อย่างมีความสุขอ่ะ วันนี้ก็เลยเชิญชวนกันนะคะ มาพูดคุยกันกับพี่ก้อยค่ะ วิวรรณ ธาราหิรัญโชตินะคะในอดีตท่านเป็นนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทย ปัจจุบันค่ะท่านเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะ พี่ก้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เกริ่นไปทุกคนได้ยินคำว่าเกษียณพี่ก้อย แต่เชื่อว่าหลายคนน่ะยังสับสนนิดหน่อยว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราไปถึงวันที่เกษียณปุ๊บเราต้องทำอะไรยังไง เราต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนที่จะไปถึงวันวัยเกษียณเราต้องรู้อะไรบ้างคะพี่ก้อย
<laughs> จริงๆแล้วการตั้งโจทย์สำหรับการเกษียณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก มันยากเพราะว่าเราไม่รู้โจทย์ค่ะ ปกติเวลาเราวางแผนอย่างอื่นนะคะ เช่นวางแผนจะซื้อรถ เรารู้ว่า
ค่ะ
1,500,000 บาท
เราต้องดาวเท่าไหร่ เราต้องผ่อนเท่าไหร่
ใช่หรือจะซื้อบ้าน 5 ล้านบาท หรืออะไรเราก็มีเป้าหมาย แต่เกษียณเนี่ยเราไม่มีโจทย์ค่ะ
เอ๊ะแล้วเราบอกว่าเราจะเกษียณ60อย่างนี้ไม่ได้เหรอคะพี่ก้อย
อ้อมีอายุใช่ แต่ว่าในแง่ของการเงินต้องมีเงินเท่าไหร่
เคยเห็นตัวเลขพี่ก้อยเขาบอกว่าต้องแบบ4ล้านอัพ8ล้านอะไรเงี้ยถึงจะอยู่รอด จริงๆมันต้องยกขนาดนั้นไหม เดี๋ยวเราค่อยๆไต่กันไปทีละคำถามนะคะคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วเราต้องรู้อะไรบ้าง ข้อแรกเราต้องรู้อะไรก่อนคะพี่ก้อย
ค่ะ รู้โจทย์ รู้โจทย์คือรู้ว่าเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่ ตอนที่เราเกษียณเราต้องมีเงินเท่าไหร่ เราถึงจะรู้ว่าเราจะเกษียณได้อย่างสุขสบายหรือไม่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องมีเงินเท่าไหร่ คือถ้าฟังโจทย์แบบนี้มันดูเหมือนง่ายมากพี่ แต่ก็ตอบเลยปึ้ง ก็มีให้มากที่สุดสิ
<laughs>
แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ถ้ายิ่งอยากมีให้มากมันก็จะเหนื่อยมากอะค่ะ
หรือตั้งแต่ตอนนี้เลย
เรา ก็ต้องอยากให้เหนื่อยให้พอดีพอดีใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
เอาเป็นว่าพี่เปรียบเทียบแล้วกันว่าจริงๆการจะ วางแผนเพื่อการเกษียณเนี่ยเหมือนกับเราจะวางแผนไปเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
คือไปแล้วเราต้องมีเงินไปให้พอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะไปกี่วันใช่ไหมคะไปอย่างไรจะอยู่หรูไหมหรือจะเที่ยวแบบหรูหราแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าเอาพอดีพอดีแบบบัดเจ็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแต่ละคนมันแตกต่างกันนะพี่
แตกต่างใช่ค่ะก็ขึ้นว่าจะไปเที่ยวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะซื้อของหรือเปล่าอะไรต่างๆแล้วคือว่าเราต้องวางแผนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เราจะได้เตรียมงบประมาณแล้วก็เตรียมเงินไปให้พอเหมือนกันนะคะจะเกษียณเนี่ยเวลาที่จะต้องรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรเราถึงจะรู้ว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่แล้วเราถึงจะรู้ว่าเราจะเก็บออมเงินก้อนนั้นได้ไหมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเราต้องตั้งต้นไหมคะพี่ก้อยว่าถ้าเราจะใช้เงินเท่าไหร่สักเดือนละหมื่นหรืออะไรอย่างนี้ไหมเราต้องตั้งต้นยังไงคะเพราะว่าพอบอกว่าอยากใช้เงินเท่าไหร่เชื่อว่าทุกคนก็จะบอกว่าเดี๋ยวฉันมีค่ากินมีค่าเที่ยวมีค่าไปต่างประเทศมีอะไรเงี้ยมันจะมีหลายค่ามากนะคะชีวิตจะมีค่ามากเลยตอนนั้น
<laughs> ใช่ค่ะทำอย่างนั้นล่ะค่ะ ให้ทีนี้การที่จะไปคิดถึงอนาคตว่าตรงนั้นจะต้องใช้เงินเท่าไหร่มันยาก
ค่ะ
ก็คิดถึงเหมือนปัจจุบันนี่แหละค่ะ
วัดจากปัจจุบันเลยจากชีวิตปัจจุบันเลย
ว่าจากปัจจุบันเลย ว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหน
อืม
จะเอาแบบสมถะนะคะแบบ กินนิดกินหน่อยปลูกผักกินเอง
อ่า
หรือจะเอาแบบหรูไปนั่งเรือยอชต์ไปหรือไปเที่ยวรอบโลกครูซรอบโลกหรืออะไรก็ต้องวางแผนเองอันนั้นแหละค่ะว่าชีวิตเราไว้ก่อนว่าเราอยากจะอยู่ยังไง
ค่ะ อืม
นะคะ
มันมีหลักการคำนวณเบื้องต้นไหมคะพี่ก้อยว่า ถ้าเราบอกว่าเราอยากใช้ชีวิตประมาณเนี้ย มีค่าใช้จ่ายประมาณเนี้ย สรุปจนถึงณวันที่เราเกษียณเราควรมีเงินเท่าไหร่
มีค่ะมีหลักการค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราคิดถึงตรงนี้ก่อนว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่คิดเป็นค่าเงินปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ว่าเดือนนึงเราจะใช้เท่าไหร่เช่นบอกว่าจะใช้สัก 20,000 บาท
อืม
นะคะแบบโอเคแบบกระเบียดเกษียณหน่อยนะคะแล้วก็เราก็ไปคิดเรื่องค่าเงินเฟ้อไปถึงตรงนั้นแล้วว่าจริงๆแล้วในวันที่เราเกษียณเนี่ยเงินก้อนนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ค่ะ
เอาเบื้องต้นคิดแบบนี้ไปก่อนเพราะว่า อันนี้เป็นหลักการต้องบอกว่าเป็นหลักการเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะอย่างที่พี่ก้อยบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าสไตล์ไลฟ์สไตล์ของเราด้วยในการวางแผนแต่อันนี้คือคิดแค่เราคนเดียวถูกไหมคะพี่ก้อยเราต้องคิดเผื่อไหมต้องคิดเผื่อแบบเฮ้ยเรามีสามีนะเรามีลูกอีกนะเรามีหลานอีกนะต้องคิดเผื่อไหมคะ
แหมไม่อยากจะบอกเลยว่าใช่ต้องคิดเผื่อ <laughs>
โอ้ยตายแล้วอันเนี้ยคือแบบความปวดหัวจะมา
แต่ว่าไม่ใช่ว่าคิดเผื่อสามีเพราะสามีเขาก็อาจจะมีรายได้ของเขามีเงินเก็บของเขา
เขาก็ต้องคิดของเขาเหมือนกัน
คิดเผื่อคนที่จะพึ่งพาเราอะค่ะ เช่นสมมติว่าเรามีลูกที่เขาอาจจะช่วยตัวเองไม่ค่อยได้หรือเช่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
หรือมีหลานที่เราอยากจะต้องส่งมอบคือแล้วแต่แต่ละคนก็มีโจทย์ไม่เหมือนกันถ้าเราคิดแบบที่พี่ว่านะคิดเอาแค่ว่าตัวเองจากไปแล้วก็ใช้เงินให้หมดเกลี้ยงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าบางคนก็คิดว่าโอ้ฉันจะต้องเหลือมรดกส่งต่อให้ลูกหลานอีกเท่าไหร่
ค่ะ
ฉันจะต้องมีเงินเอาไว้ให้กับสาธารณกุศลอีกเท่าไหร่
อืม
ตรงนั้นก็ต้องคิดด้วยนะคะ
ค่ะ
คิดทุกๆไอเทมทุกๆรายการที่จะ ต้องใช้เงิน ที่จะต้องมาพึ่งพาเราอะ
อืม
คิดให้ครบถ้วน
ถ้าคิดอย่างที่พี่ก้อยว่าจริงๆอันนั้นอาจจะไม่แปลกแล้วเพราะว่าจะเคยเห็นพี่ก้อยว่าเขาคิดไปถึงตัวเลขนะวันนั้นอ่ะมันกลายเป็นหลักล้านซึ่งไม่ใช่แค่ล้านเดียวมันอาจจะกลายเป็นแบบ4 ล้าน6 ล้าน8 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
100 ล้านก็มี
มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ทำเนอะถ้าสมมุติว่าอยากมีชีวิตอยู่บนเรืองสำราญแล้วก็มีคนมีอาหารกิน4มื้อมีคนดูแลรักษามีหมอดูแลรักษาพยาบาลให้ด้วยมีเพื่อนกินแบบทำอะไรได้ทุกอย่างตามสบายเนี่ย
ค่ะ
เดือนนึงต้องใช้ตั้ง 400,000 กว่าบาท <laughs> แล้วก็ต้อ่
เหนื อยวันนี้จริงๆค่ะอย่างที่พี่ก้อยบอกเลย <laughs> คือถ้าอยากจะมีชีวิต
งมีเงิน100 กว่าล้านเนี่ยถึงจะใช้ชีวิตอย่างนั้นได้อะค่ะณวันที่เราเกษียณนะคะ
แต่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ
อันนั้นคือเวอร์ไงรู้สุดๆนะคะ
ปัจเจกบุคคล แต่ว่าเราเอาแบบไม่ต้องหรูขนาดนั้นถ้าไม่ต้องหรูขนาดนั้นโอ้ยสัก
ค่ะ ค่ะ
20,000 อย่างที่พี่ก้อยว่าก็น่าจะพอไหว
20,000 ก็ ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราลงทุนได้อัตราเท่าไหร่ด้วยก็มีเงินประมาณสัก6 ล้านถึง10 ล้านนะคะ
ค่ะ อันนี้พอเราเริ่มรู้แรกแล้วคือรู้ว่าเราจะมีเงิน เท่าไหร่แต่ว่าเราจะไม่รู้สิคะพี่ก้อยว่าเราจะมีอายุเท่าไหร่
<laughs> อันนี้ก็
เราอยากสวยแล้วก็รวยแล้วก็ มีอายุอยู่ในการใช้เงินน่ะแต่เราจะรู้ได้ไงคะพี่ว่าเราแบบเราจะมีอายุอยู่สักเท่าไหร่ดี
คนทั่วไปก็อาจจะคิดจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ดูไปเรื่อยๆว่าสมัยพี่เด็กๆอ่ะพี่เคยคิดว่าจะอยู่ถึง65เพราะว่าอะไรคะคนที่จากไปก็60กว่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็ดูคุณยายจากไป50กว่าเอง
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้พออายุ
คือจากคนใกล้ตัว
มากขึ้นไม่ใช่นะ อากง
เรายังไม่ได้ใช้เงินที่เราหามาเลย
คุณปู่หรือคุณตาก็80กว่าพ่อ80กว่าก็เลยประสบการณ์แต่ละคนก็จะสอนคนแตกต่างก็คืออายุยาวยืนขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยจะอายุเท่าไหร่มันก็มีหลักอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะพี่ก้อย
ก็เขาจะมีสูตรนะคะเขาจะมีแบบสอบถามเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องเลยใช้ AI เลยเข้ามาช่วยก็คือว่าให้ติ๊กไปว่าคุณมีไลฟ์สไตล์ยังไงกินเหล้าไหมสูบบุหรี่ไหม
แล้วมันประเมินอายุขัยเราได้เหรอคะ
นะคะ ใช่ใช่ ตอนนี้มีโรคร้ายแรงอะไรไหม
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะคำนวณออกมาพี่ก็ทำอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ให้เดาว่า ออกมาเท่าไหร่
80
90เนี่ย
90เดี๋ยวนะคะ
ใช
<laughs> เดี๋ยวนะถ้าเอางี้ถ้าพี่ก้อยออกมาเป็น
่ อยากอยู่แค่65ซึ่งก็จะถึงเลยเนาะ
ไม่ค่ะเราต้องใช้เงินของเราก่อนเราต้องใช้เงินของเราที่เราหามาก่อนแต่พอคำนวณออกมาแล้วเราได้อายุ90งั้นแปลว่าถ้าเราบอกว่าเราจะเกษียณ60เราจะมีอายุหลังเกษียณอีก30ปีนะพี่ก้อย่
อีกไม่กี่เดือน ใช นั่นนะคะนั่นก็คือปัญหา ค่ะแต่อันนั้นเป็นเรื่องของ วิธีทำนะอีกวิธีหนึ่งซึ่งนักวางแผนการเงินใช้กันมากง่ายๆเลยก็คือว่าเราก็ดูจากประวัติค่ะบรรพบุรุษของเรา
ค่ะ อืม
ปู่ย่าตายายของเราจากไปอายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะแต่เราไม่ใช่จะเอาเท่านั้นนะบวกเข้าไปอีกประมาณ10ปี
อืม
นะคะเช่นถ้าคุณตาพี่เสียไปตอน84อะไรอย่างเงี้ย พี่บวกเข้าไปพี่ก็อาจจะอยู่สัก90 94
เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะหัวข้อแรกที่พี่ก้อยบอกว่าเราต้องรู้ก่อนก็คือเราต้องรู้ว่าเราจะมีเงินหลังเกษียณเท่าไหร่แต่พอมาดูอายุปุ๊บ พี่ก้อยไอ้ที่วางไว้ตอนแรกมันอาจจะไม่พอ
ใช่ค่ะ อันนั้นคือปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ สมัย 20 ปีที่แล้วเนี่ยพี่จะบอกว่าทุกๆคนวางแผนก่อนเกษียณนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครมาให้พี่พูดว่าหลังเกษียณวางแผนอย่างไรพี่ปฏิเสธหมดเลย
เพราะมันไม่ทัน
เพราะพี่คิดว่ามันไม่ทันแล้ว แต่พอตอนนี้ค่ะ ใครมาพูดว่าเขาช่วยไปพูดให้ฟังหน่อยเถอะ เรื่องนี้พี่รับหมดเลยนะคะ
เพราะมันกลายเป็นเรื่องจำเป็นนะพี่ก้อย
เพราะว่า มันเป็นเรื่องจำเป็น แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาตอนนี้เขาไม่สามารถจะเงินที่ออมมาแล้วเขาคิดว่าพอเนี่ยเขาไม่สามารถจะใช้ไปจนกว่าเขาจะจากโลกนี้ไปได้
ค่ะ
มันจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปช่วยให้เขาทำอย่างไรให้มันพอค่ะ
จริงๆตอนนี้เราแค่รู้2เรื่องเองนะคะรู้ว่าเราต้องมีเงินหลังเกษียณเท่าไหร่กับรู้แค่ว่าเราจะมีอายุอยู่หลังเกษียณเท่าไหร่พี่ก้อยแปลว่าพอถึงเวลาจริงๆเราต้องมีการปรับแผนนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เราอาจจะยึดอยู่กับอันเดิมไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเราอายุยืนขึ้นกลายเป็นว่าเงินที่เราบอกว่าเราจะใช้ถึงอายุ65อย่างที่พี่ก้อยบอกตอนแรกเอาคราวนี้เผื่อไปอีก20 ปีเราจะเอาเงินตรงไหนเข้ามามันต้องแบบ
ใช่
งั้นแผนเราต้องกลับมารีไวซ์ใหม่
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเราก็ควรจะต้องมาปรับปรุงแผนของเราอยู่เรื่อยๆตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันขึ้นอยู่กับว่าเรามาปรับปรุงตอนไหน บางทีปรับปรุงตอนที่มันไม่เกือบจะไม่ทันแล้ว สิ่งที่จะต้องทำมันก็จะต้องลำบากมากขึ้น
เกือบจะไม่ทันของพี่ก้อยหมายความว่าเราอาจจะไม่มีช่องทางในการหารายได้
ใช่ เช่นมารู้ตัวตอนสัก70แล้วว่าโอ้ฉันยังแข็งแรงอยู่เลย70แล้วนะ
แต่จริงๆเราควรดีใจนะที่เราอายุยืน
เราก็ควรดีใจ แต่ว่าถ้าอายุ70แล้วมีเงินเหลืออยู่2ล้านบาท จะทำอย่างไร ก็ต้องอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น เวลาเราปรับเนี่ยเราต้องคอยดูตลอดเวลาแล้วว่าจริงๆแล้วเราพอจะเพียงพอไหม
ค่ะ
แล้วการคาดการณ์อายุขัยของเราเป็นอย่างไร เอาหลักการต้นก่อนที่เราคุยกันน่ะเราจะต้องรู้ว่าณวันที่เราเกษียณเนี่ยเราควรจะมีเงินเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ เราก็คิดจากการที่ดูว่าเราจะใช้จ่ายในแต่ละเดือนหลังเกษียณเท่าไหร่ แล้วคิดย้อนกลับมาเป็นค่าของเงินณวันที่เราเกษียณ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถามว่าแล้วเรามีเงินเท่าไหร่แล้ว เราก็ไปดูเงินออมที่เรามีณวันนี้สมมุติเราอายุ40
ค่ะ
เงินออมที่เรามีตอน40เนี่ยพอไปถึง60มันจะเป็นเท่าไหร่ ก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ถ้าที่ออมแล้วกับที่จะออมเพิ่มที่จะออมไว้แล้วเนี่ยต่อให้มันเติบโตไปจนถึงอายุ60มันไม่พอกับอันที่เราจะใช้หลัง60เราก็จะต้องรีบออมเพิ่มจาก40ถึง60เนี่ยแหละค่ะต้องเร่งนิดนึงนะพอได้ตรงนั้นแล้วเพียงพอก็โอเคแต่นี่พอถึงอายุ70แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยตายละอาจจะไม่พอสิ่งที่ต้องทำก็คือก็ต้องหารายได้เพิ่มเติม
อ
อันแรกื
มอืม
ก็คือว่ามีงานพิเศษอะไรที่เราจะพอทำได้ไหมเป็นงานพาร์ทไทม์งานไม่เต็มเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะช่วยให้เราอย่างน้อยๆก็มีรายได้เข้ามานะคะอันที่สองหาผลตอบแทนเพิ่มจากเงินที่เรามีอยู่
ค่ะ
เพื่อให้มันโตเร็วขึ้นซึ่งถ้าถามพี่ณปัจจุบันเนี้ยการจะไปทำตรงนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะลำบากในโลกที่มันมีความไม่แน่นอนสูงตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อัน alternative เนี่ยตัว choice เนี่ยอาจจะต้องพักๆไว้ก่อน กับอันที่3ถ้ามันไม่สามารถเลยเราก็ต้องมาดูแล้วค่ะเงินที่จะใช้ในอนาคตเนี่ย
อืม
ก็จะต้องใช้น้อยลงเพราะฉะนั้นต้องปรับลดระดับความเป็นอยู่ของเราลง
ค่ะ
ให้ใช้เงินน้อยลงเงินที่มีเหลืออยู่จะได้ยืดยืดยืดออกไปได้มากขึ้นเหมือนตังเมค่อยๆยืดออก
อ่ะอันนี้สำคัญแต่ว่าถ้าพี่ก้อยบอกว่าการหารายได้เพิ่มมันอาจจะแบบไม่ทำได้ยากขึ้นในภาวะสถานการณ์แบบนี้เราต้องไปปรับลดในส่วนของค่าใช้จ่ายอันเนี้ยแหละค่ะค่าใช้จ่ายจริงๆอะพี่ก้อยมันมีค่าใช้จ่ายหลักๆอะไรบ้างที่คนวัยเกษียณเตรียมตัวไว้นะต้องเจอแน่นอนแล้วมันจะปรับลดได้ยังไงคะพี่ก้อย
ค่าใช้จ่ายหลักๆในชีวิตของมนุษย์เนี่ยก็ปัจจัย4แหละค่ะ
ค่ะ
อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค
อืม
แต่เอานี้ก่อนอันที่พี่คิดว่าหลักๆเลยต้องมีเนี่ยก็คือค่ากินอยู่
ค่ะ
อาหารและที่อยู่อาศัยนะคะเครื่องนุ่งห่มกับยารักษาโรคเกี่ยวกัน
อืม
อันนี้ก็คือต้องปรับให้มันพอดีพอสมควรนะคะสำหรับที่อยู่อาศัยนั้นถ้าคนที่เขามีก่อนอยู่แล้วเช่นมีบ้านแล้วไม่ต้องไปเช่าบ้าน
ค่ะ อืม
อันตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเพราะฉะนั้นคนที่วางแผนล่วงหน้านานและเตรียมชีวิตของตัวเองให้สบายโดยการที่ผ่อนบ้านตั้งแต่ตอนที่ยังทำงานอยู่
ก็เบาหน่อยนึง ค่ะ ค่ะ
พอถึงเวลาวัย60แล้วเกษียณแล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องของบ้านอีกก็ลดลงไปได้
อืม
ยารักษาโรคเนี่ยค่ะเป็นอันที่ลำบากนะการไม่ใช่ยารักษาโรคอย่างเดียวเนาะ
ค่ารักษาพยาบาลด้วยพี่
ไม่ใช่ การรักษาพยาบาลแล้วก็การใช้เงินในการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น
ค่ะ
เช่น เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของอ่านกันอะไรที่มันจะวิตามินเสริมอะไรที่ต้องมี
อา เออเนี่ยกำลังจะบอกว่าค่าออกกำลังกายไม่เยอะเท่ากับวิตามิน <chuckles>
เพราะฉะนั้นอย่ากินวิตามินเยอะ
เออต้องตัดวิตามินไปก่อน
ก็ไปเอาวิตามินจากอาหารแทนต้องแบบนั้นนะคะต้องวางแผนค่ะไม่ใช่ว่าโอ้กินวิตามินกันกำกำจริงๆวิตามินเป็นกำกำก็ไม่ได้
อาๆ <chuckles> อ๋อจริงๆมันตัดได้ <chuckles>
ตัดได้มันไม่ได้มีความจำเป็นนะคะกินส้มวันละผลดีกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าหลักๆที่พี่ก้อยบอกเนี่ยคือเราเห็นภาพตามนะแล้วเราก็คิดว่าคิดตามไปด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าพอถ้าเราจะต้องตัดจริงๆเราตัดได้หรือเปล่าแต่ส่วนหนึ่งที่
ก็ตรงนี้นั่นคือหลักๆ
อยากตัดแต่บางทีมันตัดไม่ได้เช่นเรื่องของการรักษาพยาบาลพี่ก้อยเราก้าวขาเข้าไปปุ๊บนะยอดบรรทัดสุดท้ายมันเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้น บางทีเอาเดี๋ยว
ใช่
plus โรคเพิ่มอีก อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินได้ด้วย
ค่ะ คือจริงๆเรื่องรักษาพยาบาลเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำการบริหารยากมากเลย
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันจะเพิ่มในอัตราไหน
ค่ะ
แต่เอาง่ายๆมันเพิ่มเท่าอัตราเงินเฟ้อไม่น้อยกว่าเงินเฟ้อแน่นอน
อืม
ส่วนใหญ่จะมากกว่าด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทางที่ดีก็คืออย่าป่วย อย่าป่วยเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้รักษาสุขภาพออกกำลังกายกินอาหารรับอากาศบริสุทธิ์อย่าเครียดอะไรพวกนี้ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยอยู่ให้ไกลๆจากเหล้าบุหรี่
รักษาสุขภาพก่อน ค่ะ <chuckles>
นะคะ
ค่ะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทคนิคเบื้องต้นจริงๆแล้วอะในส่วนของข้อมูลต่างๆที่พี่ก้อยพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ก่อน แล้วก็ต้องมีการ
รู้ก่อนเกษียณใช่
รู้ก่อนเกษียณ ถ้าเรารู้ก่อนเกษียณแล้วเราวางแผนกับที่พี่ก้อยบอกว่าตอนนี้มาถามเยอะเลยที่แบบเกษียณไปแล้วยังไม่รู้ ปัญหาอันไหนมันหนักกว่ากันพี่ก้อย
ก็ต้องบอกว่าเกษียณแล้วยังไม่รู้เนี่ยหนักกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะพออายุมากเนี่ยแหล่งรายได้มันหาย
อืม
นะคะโอกาสที่จะได้งานทำมันก็น้อยลง เพราะฉะนั้น พอรายได้หายโอกาสได้งานทำน้อยลงไม่มีรายรับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเงินไม่พอต้องทำได้อย่างเดียวคือตัดค่าใช้จ่าย
อืม
นี่จะตัดได้ถึงตรงไหนเท่านั้นเอง นะคะก็อย่างที่บอกหลายคนก็เลยยอมแพ้เหมือนกันพี่คุยกับเพื่อนๆนะบอก
ค่ะ ยอมแพ้คือไงคะพี่
หมายถึงว่าจะไปอยู่วัดแล้ว
<laughs>
เขาบอกว่าไม่แล้วค่ะก็คือจะต้องกลายเป็นสมถะจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้จ่ายให้น้อยลงไม่ออกงานสังคมมากนักไม่ไปไหนมาไหนเพราะค่าใช้จ่ายในการเดินทางตอนนี้ก็เยอะนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เยอะมาก ก็ตัดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไม่ต้องออกงานสังคมเสื้อผ้าหน้าผมก็ไม่ต้องทำใช่ไหมคะมันก็ลดรายจ่ายอะไรออกไปเยอะเลยก็คือเอาหลักๆก็คือกินอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ค่ะปัจจัย4อย่าง2 อย่างอย่างที่1กับอย่างที่3เท่านั้นเอง
<chuckles> ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราคุยกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ได้ติดตามชมเทปนี้อยู่นะ ฟังเสร็จแล้วรีบทำเลย ใครที่ยังไม่ทำรีบทำเลยนะคะเราจะได้ไม่ไปอยู่เป็นพวกที่2คือเกษียณแล้วยังไม่รู้แต่คำถามก็คือพอเราบอกว่าเราอยากเกษียณแล้วเกษียณยังมีความสุขเรามีตัวเลขทุกอย่างแล้วมีอายุที่เราคิดว่าเราจะอยู่หลังเกษียณเรียบร้อยแล้วมีจำนวนเงินเรียบร้อยแล้วมีแหล่งรายได้ที่จะหามาได้มันมีทางลัดไหมคะพี่ก้อยที่บอกว่าเฮ้ยใช้วิธีแบบนี้สิมันจะไปสู่การเกษียณที่เร็วขึ้น
ใช่ค่ะใช่
มีไหมคะ
พี่ยังไม่เห็นทางลัดเลยอ่ะ
<giggles>
<laughs> ว่าพี่มาทางตรงตลอดนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ก็ทางลัดก็อาจจะมีถ้าเกิดฟลุกขึ้นมาได้โชคลาภใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หมายถึงพี่ก้อยหมายถึงว่าซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยเหรอ <giggles>
<laughs> ซึ่งโอกาสถูกลอตเตอรี่มันก็น้อยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อย่าไปคิดว่าเราจะมีอย่างอื่นมาช่วยนะคะถ้าเราเตรียมตัวของเราไว้ดีและถึงเวลามันมีอย่างอื่นขึ้นมาเช่น
ค่ะ ค่ะ
ได้มรดกก้อนใหญ่
อา
จาก ลุงป้าน้าอาอะไรที่เขาไม่มีลูกไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของความโชคดีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าวางแผนของเราเองดีกว่าชีวิตเราจะได้อยู่ในกำมือเราเราจะอยู่สุขสบายแค่ไหนเราก็วางแผนออกแบบของเราได้อะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
งั้นเอาอย่างนี้ก่อนที่จะสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะเดี๋ยวใช้ประสบการณ์จากพี่ก้อยให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยคำถามแรกที่อยากจะถามพี่ก้อยก็คือรู้ก่อนว่าเราจะมีอายุหลังเกษียณกี่ปีถ้าเป็นในมุมพี่ก้อยพี่ก้อยคิดว่าพี่ก้อยจากเดิน70นะแล้วขยับเป็นเท่าไหร่สำหรับอายุหลังเกษียณ
โอ้ตอนนี้ก็ต้อง90แล้วค่ะ
ตัวเลขไปอยู่ที่90พอ 90นี่ไงให้
เชื่อแบบสอบถามไง เอาใหม่เชื่อ AI เชื่อ AI เชื่อ
<laughs>
ไม่หรอกค่ะเผอิญก็ดู คุณแม่พี่ก็90กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราก็ดู
ค่ะ
ญาติโยมอะไรต่างๆก็คิดว่าเราอยู่ได้เหมือนกันเพราะว่า
แต่จริงๆเราตั้งไว้ไกลๆก่อนก็ดีนะคะเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
แต่พี่แนะนำตอนนี้ทุกคนเลยนะให้ตั้ง100เอาไปก่อน
ค่ะ พี่ก้อยเราจะอยู่เป็นตัวเลข3หลักจริงๆเหรอคะพี่
ไม่เป็นไรถ้าเราอยู่ไม่ถึง100มันก็ไป
เป็นสมบัติมรดกให้ลูก
ให้ลูกหลานหรือไปการกุศลหรืออะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าการตั้งเนี่ยมันเผื่อเหลือค่ะ
ค่ะ อ่ะตัวเลขอยู่ที่100
อันเนี้ยจะดีกว่า
พอถึง100ปุ๊บหลังเกษียณเราต้องใช้เงินต่อปีเท่าไหร่คะพี่ก้อย
โอ้ เอาง่ายๆว่าอย่างนี้ค่ะอย่างที่บอกต้องใช้เงินต่อปีเท่าไหร่เนี่ย ก็สมมุตินะว่าเราบริหารจัดการเงินได้ผลตอบแทนเท่ากับเงินเฟ้อ
ค่ะ
ต่อปีจะใช้เท่าไหร่ต่อเดือนก็คูณไปเลยค่ะ นี่ก็คือ40 ปีหลังเกษียณ
40 ปี
40 ปี12 4 48
คูณไม่ถูกเลยค่ะเห็นตัวเลขแล้วคูณไม่ถูก
480 เดือนใช่ไหมคะ
คู
ค่ะ
ณไม่ถูกเลยค่ะเพราะเห็นตัวเลขเสร็จแล้วเกือบจะเป็นลม
ค่ะถ้าเดือนละหมื่นก็4.8 ล้าน
เอาเดือนละหมื่นก่อน เอาแบบว่าเราสมถะสุดๆเลยนะจะไปตัวเลขที่4.8 ล้านถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุถึง100ปี
ใช่ค่ะแต่ว่าตรงนั้นก็คือเราต้องลงทุนได้เท่าอัตราเงินเฟ้อนะ
กับคำถามสุดท้ายกว่าเราจะไปถึงเป้าที่4.8 ล้านตอนนี้เราต้องมีเงินเก็บ เท่าไหร่คะพี่ก้อย
ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ ใช่ไหมคะเราจะเก็บอีกเท่าไหร่ ค่ะอันที่4.8 ล้านคือณวันที่เรา 60นะถ้าสมมุติว่าเราอายุ 25 เราก็ยังมีเวลาตั้งเยอะที่จะเก็บตังค์ตรงนั้นนะคะค่อยๆเก็บ
ค่ะ เอา20เอา25 25 อ่ะ ก็จะไม่หนักเท่าไหร่
ใช่ทีนี้มันมี3ปัจจัยที่ทำให้เงินออมของเราโตได้รวดเร็วค่ะ
ค่ะ
อันแรกก็คือเรื่องของระยะเวลาถ้าเรามีเวลาเก็บเยอะใช่ไหมคะ20-30 ปีเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้เก็บได้เยอะ อันที่2คืออัตราผลตอบแทน
ค่ะ
ถ้าเราได้ผลตอบแทนดีเงินมันทบต้นดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆมันก็จะได้ เงินก็ก้อนใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็
เรื่องที่3
อันที่3ก็คือว่าจำนวนเงิน
ค่ะ
นะคะ ถ้าเราสมมุติว่าเดิมอ่ะเราคิดว่าจะออมเดือนละพัน แต่ว่าพอมีรายได้เพิ่มเราบอกเอาไม่เดือนนี้ฉันจะออม 2,000 โบนัสออกฉันออมเพิ่มอีก
ค่ะ
10,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจำนวนเงินที่ออมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างพี่อ่ะพี่ออม1,000ตอนเด็กๆนะคะแล้วพี่ก็เพิ่มตอนหลังพี่ออมเดือนละต้อง
ใช่
4-5 หมื่นบาท <laughs> ไม่ใช่เงินก็ใช้เงินนะคะเพราะรายได้เยอะหน่อย
<chuckles> ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะทำให้
คือจริงๆแล้วออมเพิ่มได้ตามรายได้ที่เพิ่มขึ้น
อ๋อใช่เพราะว่าเรากินเท่าเดิมอะค่ะ ใช่ไหมคะตอนที่อาจจะกินดีขึ้นซึ่งมันนั่นคือประเด็นค่ะประเด็นใหญ่ของคนที่มีอายุมากขึ้นเนอะคือว่า
เออ <chuckles> ค่ะ
พอมีตังค์มีประสบการณ์ก็อยากจะกินดีๆ
ใช่
พี่ถึงบอกว่าเกษียณแล้วอ่ะอันที่หลักๆนะอาหารนะ
ตัดก่อน
อาหารเลยอยากจะกินดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นความสุขเนาะอุตส่าห์ทำงานเหนื่อยมาค่ะ
อืม
ก็ตรงนั้นนะคะ
ค่ะก็ถึงบอกไงคะว่าถ้าแบบเรารู้เร็ว แล้วเราเริ่มก่อนการเดินทางไปสู่วัยเกษียณมันก็จะมีความสุขแล้วมันก็จะไม่ยาก
ใช่ใช่
ไม่ยากงั้นวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้กันถึงสิ่งที่ต้องรู้ก่อนแล้วเพื่อปูทางไปสู่วัยเกษียณวันนี้พูดคุยกับพี่ก้อยได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะที่สำคัญก็คือไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเราที่จะปูทางไปสู่วัยเกษียณกระซิบคนข้างๆเลย
<laughs> ใช่
อย่ารอช้าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกลายมาเป็นตัวเลขทบให้เรา
<laughs> มาพึ่งพาเราแต่พี่ฝากหน่อย
รีบไปกระซิบ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเกิดมีอุปสรรคเกิดขึ้นระหว่างทางนะคะเกิดเหตุฉุกเฉินที่ทำให้เราไม่สามารถจะออมเงินได้หรืออะไรได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ต้อง กังวลใจนะคะหลายๆคนบอกอ๋อตกงานอะไรเงี้ยหรือต้องรีบก็เอาเงินเกษียณออกมาใช้ก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็เมื่อทุกอย่างเข้าสู่ปกติก็รีบเก็บออมให้เร็วขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะมาเร่งทำทีหลังได้อย่าคิดว่านี่เงินเกษียณแตะต้องไม่ได้เลยแล้วชีวิตก็ไป
อืม
suffer อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะถ้าฉุกเฉินจริงๆก็เอาออกมาใช้ได้แต่ว่ารีบกลับเข้าไปถึงเดิมเหมือนเราวิ่งออกนอกลู่นอกทางนิดนึงใช่ไหมไปทำธุระอ้าวกลับมาก็รีบวิ่งต่อก็ใช้ speed มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นต้องบอกดอกจันเอาไว้เพราะว่าอุบัติเหตุในชีวิตมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อพี่ก้อย
เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้อง suffer มากอะไรที่เราเก็บออมไว้เพื่อวัยเกษียณเอามาก่อนได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอยืมใช้เป็นการชั่วคราวได้แต่ย้ำว่าเป็นการชั่วคราวพอมี
ใช่
กลับมาใหม่หรือว่ามีอะไรมาทดแทนรีบเอากลับไปใส่ก้อนนั้น
ใช่ค่ะ
ไปใส่กล่องสำหรับวัยเกษียณเอาไว้ให้พร้อมและที่สำคัญก็คือรู้วันนี้ทำวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมบอกคนข้างๆด้วยให้ทำด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นภาระกับตัวเลขของเราในวัยเกษียณนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
รู้แล้วอย่าลืมทำด้วยนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับ EP 1 รู้เรื่องแผนแพลนเรื่องเงินนะคะฝากเอาไว้ด้วยเดี๋ยว EP 2 จะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้ในทุกช่องทางของ Set Zoom In นะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ